ยอโควิชกลับมาทำให้เซี่ยงไฮ้เต็มไปด้วยความสนุกสนาน แม้ว่าจะเป็นเครื่องร้อนช้าแต่ก็ไม่มีใครสามารถเลือกตั้งว่าจะเป็นเหมือนเดิมได้ตัวเขาก็ได้ประเดิมชัยสำเร็จในเซี่ยงไฮ้มาสเตอร์สทำให้เราได้เห็นความสามารถที่เขายังคงมีอยู่ในมือ โนวัค ยอโควิชกลับมาลงสนามในรายการ ATP พัน เซี่ยงไฮ้มาสเตอร์สที่เมื่อคืนที่ผ่านมา และได้เอาชนะมาริน ซิลิชโดยใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีทำให้เขายังคงคว้าสถิติเหนือกว่าคู่แข่งต่อไปที่ ยี่สิบถึงสอง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจยอโควิชไม่ได้ลงเล่นมาตั้งแต่รอบรองชนะเลิศแกรนด์สแลม ยู เอส Open แต่ก็กลับมาที่จีน ในรายการที่เคยคว้าแชมป์มาแล้วสี่ครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายินดี และเป็นความหวังให้เขาจะได้คืนความเป็นเจ้าชนะอีกครั้ง แต่เขาก็ไม่ลืมกล่าวถึงความยากลำบากที่เจอกับมาริน ซิลิชโดยบอกว่า ผมหาจังหวะที่เส้นเบสไลน์ได้ยากมาก เพราะรายการล่าสุดที่แข่งคือ ยู เอส Open มันเลย เป็นการเปิดเกมที่ยากเมื่อเจอมาริน เขาสามารถชนะใครก็ได้และทำให้ผมไม่ได้หายใจเลย แต่เขาก็ไม่ละเลยและกลับมาชนะกับการเสิร์ฟที่ดีของ ตนเอง และนี่เป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกประการหนึ่งยอโควิชจะต้องพบกับยานนิค ฮันมันในรอบต่อไป ซึ่งเป็นนักหวดมือที่มีความสามารถสูง และเพิ่มเติม ยังอยู่ร่วมสายล่างกับยานนิค ซินเนอร์มือวางอันดับสองที่เพิ่งคว้าแชมป์ไชน่าโอเพ่นเราเห็นว่ายอโควิชกำลังเตรียมตัวอย่างมากเพื่อการแข่งขันนี้ และเราก็คอยเฝ้าดูว่าเขาจะทำอะไรขึ้นได้อีก แต่นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจยอโควิชมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และความสามารถของตนเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการแข่งขัน และเราก็คงต้องติดตามกันว่าเขาจะทำอะไรขึ้นได้ในรอบต่อไปจะเป็นการชนะอีกครั้งหรือไม่ มีความสนุกสนานที่รออยู่เต็มไปด้วย อย่าลืมติดตามกันใน Now Sport ที่มีการสมัคร และดูได้แล้ววันนี้ และอย่าลืมเข้าไปสมัครที่ลิงก์ต่อไปนี้เพื่อไม่พลาดการแข่งขันนี้ มุติกระดาษหัวเหลี่ยมสมัครเลยคลิก เอช ที ที พี เอส colon slash slash truevisions now dot link dot me slash aqui slash ศูนย์ w e ศูนย์ v g p ข่าวที่เกี่ยวข้อง ซินเนอร์เสียเซตแต่เอาคืนพรผ่านเข้าชิง เชลตันคว้าชัยครั้งที่ หนึ่งร้อย เข้ารอบก่อนรอง คาชานอฟโค่นสเวเรฟผ่านเข้าชิงเชลตัน เชลตันขยับขึ้นมือหกคว้าแชมป์ ATP พัน หนแรก